แจ่ว ผักลวก ไป หลับแล้วค่ะ เหนียวลงไป นี่แหละของแสบ นับใหญ่เนาะ บ้านเฮาของแสบก็คือแจวปลาร้านี่แหละโอ้ยนี่ยังก็ป่นปลากระป๋องตีใหญ่
ลาบปลากระป๋อง
อืม
ลาบลาบ
ลาบปลากระป๋องนี่แหละ
กินจังซี่ล่ะ
จังซี่แหละแสบเนาะ
กินผักมาได้รับหรือว่าจะตายอีก
เออโอ้ยป่นนี่ก็เลิศเลยได้ป่นนี่ของมักก่อยอ่ะ เป็นต้องเป็นเดือนเดือนยัง แต่แสบค่ะ เนาะ นี่แหล้วกับข้าวบ้านเฮาแซ่บที่สุดเนาะ เออมีปลาปิ้งแจ่วปลาแดก ผักลวกโอ้ยบักหลายผักเลย มาค่ะมา กินด้วยกันนะคะ
กันกินด้วยกัน เริ่มพังลงน้ำ
เออพอแล้วปลาเลี้ยนพอแล้ว
กินกับหยังล่ะเอา
จักเดี๋ยวกินกินกินอะไรก็แซ่บแล้วล่ะ
กับหยังก็กินโลด กินให้เบิด
น้องได้แล้วป้าเด้อเดี๋ยวหนูมาหาเที่ยวเด้อ
เออ เออ ปูนี่
เจ้ามีหมูอยู่เจ้
หลายโพด บ้านหันกะหลายบ้านเจ็ดกะหลาย
ใส่ยกขึ้นเบิ่งดูถ้วยเจ้า โอ้ลวกผักเรียบร้อยค่ะ คนละโซออนลูกเจ้าขยันขยันเนาะ ขยันสร้างมันก็มีนั่นล่ะ
บ้านเฮากินไป ลวกหวานดี ไปกินตอนนี้ล่ะ ก็เลยไปเอาต้นมันนะ มันไม่ใช่มันหลายกินว่า
เนาะบ่อึดบ่อยากเนาะบ้านเฮาโอ้คือดีแท้
สวน เราอยู่สวนปลูก โอ้
แล้วแล้วเนาะที่นี่
เออเนี่ย ยกขึ้นแบบอยู่ก้องเขาที่ลงอันนั่นตกปูนี่ใครเขาเขาบ่ปู ฝามันหลุดอะ เนี่ย ฝามันปีน
ไปเราบ่ปะด้วง
สาย
ไปเราบ่
บ่มีหน้าไปสู่
<laughs> ไปแล้ว ใส่บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เข่าก่อน
ไปปลอดภัย
โอ้ผู้ขับแม่เขาปวดเถอะวะ
แดง
เขานี้
เอาท้ายเอารถ
<laughs> โอ้ย
มาใกล้ๆนี่แม่
มา
มันมั่วอยู่
ท้ายเอา
มาใกล้ๆ
เออ
ห่วยจะมาเอาตะลูปกันไปจังไหน
เอา เจ้าเห็นข่อยดังไฟบ่ ข่อยดังไฟพี่เบิบเบิบพี่ก็อะไรเอาเบิดไปให้ลูกเบิ่งเนาะ
<laughs> บ่ขอสิถ่ายรูป มันเลียวบ่เห็นเออ สมัยนี้ยังสิล่ะ ถ่ายเจ้าพร้อม
แน่ อื
<laughs> เอาไปเอาไปลูกเคย <laughs> เคยไหม
ม เออเอาไปลูกเคยหลาเบิ่ง
เออไม่เคยลูกเราบ่
ร้านเคยหลาไหม
ร้านบ่ร้านบ่ร้านร้านเออ
เออร้าน โอ้ยได้ลูกผู้สาวไปน้ำได้ใจเลย
โอ้ย หันมาแน่ น้อยหนึ่ง <laughs> มุ้งสวย มุ้งยายหลอดสวย ถ่ายมุ้ง